สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับทัศนะคู่เอกวันนี้ครับศึกพลังใหม่ที่เวทีราชดำเนินครับจัดโดยโปรโมเตอร์แม็กจันดีคู่เอกนำรายการก็เป็นมวยสุดยอดฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับยอดทองไทยสอสมหมายเจอกับชาญคิดออกพิมลศรีพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เท่ากันคู่นี้ครับคลาสสิกครับคนที่ชอบสไตล์บูดูดันก็คงจะอาจจะง่วงอาจจะเผลอหลับได้แต่ว่าก็เป็นคู่มวยที่น่าสนุกตื่นเต้นอีกคู่หนึ่งบนเกมบนเวทีคู่นี้น่าจะชิงจังหวะออกแข้งกันนะครับมองไปที่ความเก๋าเกมของทางด้านยอดทองไทยสอสมหมายนะครับชกอยู่ต่อเนื่องแม้ว่าอายุจะมากแล้วขณะที่ชาญคิดเองเนี่ยร่างกายสดกว่าก็จริงแต่ว่าเรื้อเวทีไปนานนะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ครับระบบหายใจแล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้กันเลยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะเปิดเกมชิงจังหวะใส่กันนะครับพละกำลังก็คงจะไม่มีใครถดถอยแน่นอนก็มองไปที่ความเก๋าเกมครับชกในบ้านด้วยสำหรับยอดทองไทยวันนี้น่าจะคว้าชัยได้นะครับคู่เอกศึกพลังใหม่คืนนี้ชอบไปที่ยอดทองไทยสอสมหมายครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับออสเคโอมาให้ทัศนะคู่เอกคืนนี้นะครับในศึกพลังใหม่ครับก็ตรงกับวันศาสตร์จีนด้วยนะครับเป็นการพบกันระหว่างยอดทองไทยสอสมหมายครับเจอกับชาญคิดอพิมลศรีหนึ่งร้อยสามสิบนะครับคู่นี้เนี่ยถ้าร่างกายเท่าๆกันได้ชกทุกเดือนเหมือนกันเนี่ยผมก็อยากจะให้รองชาญคิดนะครับเพราะว่าดูสดกว่านะครับแต่ชาญคิดหายไปนานนะครับยอดทองไทยนี่ก็หลังๆก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายอยู่หลายไฟต์เป็นมวยเก๋าฉลาดชกยากมากนะครับผมดูว่าร่างกายเนี่ยความสม่ำเสมอนะมันอยู่ที่ยอดทองไทยสอสมหมายนะครับก็น่าจะใช้หลักเหลี่ยมฝีมือเนี่ยเฉือนเอาชนะรุ่นน้องอย่างชาญคิดอพิมลศรีไปได้นะครับวันนี้ชอบยอดทองไทยครับ
สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับวันนี้มาพบกับผมอาลีบาบานะครับกับการออกทัศนะ มวยคู่เอกนำรายการศึกสอสมหมายที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง ยอดทองไทยสอสมหมายนะครับกับชาญคิดอพิมลศรีนะครับ มวยคู่นี้นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันนะครับโดยเฉพาะทางด้านของยอดทองไทยเนี่ยอาวุธมวยจุกจิกชกยากนะครับเก๋าเกมอยู่ที่สภาพร่างกายนะครับในขณะที่ชาญคิดนั้นได้เปรียบความสดความหนุ่มแน่น แต่ว่าร้างเวทีไปนานนะครับเป็นมวยฝีมือด้วยกันเนี่ยผมดูแล้วชิงจังหวะออกแข้งแลกกันนะครับผมก็ยังชอบไปที่ยอดทองไทยครับผมดูว่าความเก๋าอาวุธมวยจุกจิกกว่าครับ น่าจะชิงจังหวะสาดแข้งนะครับคว้าชัยไปได้นะครับวันนี้ฟันธงไปที่ยอดทองไทยครับ
สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับทัศนะของผู้ชายซ้ายตกกันบ้างนะครับกับคู่เอกค่ำคืนนี้นะครับยอดทองไทยสอสมหมายกับชาญคิดอพิมลศรีครับนักมวยทั้งคู่นี่ก็เป็นประเภทจังหวะฝีมือดีทั้งคู่นะครับยอดทองไทยนี่แน่นอนนะครับแม่ ระดับซื้อแปะเรียกอาจารย์ก็ว่าได้นะครับแข้งของเขานะวงในนะอาวุธนี่ก็ไม่ค่อยขยันออกนะชาญคิดก็เช่นกันนะครับก็คือเป็นประเภทฝีมือแบบว่าหาตัวจับยากทั้งคู่นะครับแล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าฝีมือกับฝีมือด้วยกันเนี่ยก็วัดกันที่สภาพร่างกายนะครับผมมองว่ายอดทองไทยเนี่ยช่วงหลังๆไปอยู่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับในเรื่องของการฟิตซ้อมเนี่ยซ้อมดีบำรุงถึงนะครับส่วนชาญคิดนี่ก็เป็นมวยประเภทศิลปินเหมือนกันนะครับไฟไหนต่อยดีก็ดีมากๆเลยนะครับไฟไหนต่อยไม่ดีก็อยู่ที่ร่างกายของเขานะครับวันนี้เนี่ยผมมองไปที่ยอดทองไทยนะครับในเรื่องความเก๋าอะไรต่างๆแน่นอนแหละพอๆกันนะครับอาจจะมีชื่อเสียงมากกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าชอบในเรื่องของอ่าร่างกายวันนี้นะครับว่ายอดทองไทยน่าจะโอเคกว่านะฮะโอเคกว่านะลุ้นไปที่ยอดทองไทยครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกคนนะครับ วันนี้นะบอยมวยสยามก็จะมาออกทัศนะมวยคู่เอกศึกพลังใหม่นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างยอดทองไทยปอเตละคุณ หรือว่ายอดทองไทยสอสมหมายนะครับ วันนี้จะเจอกับชาคริตอพิมลศรีนะครับ ฝ่ายชาคริตอพิมลศรีหายไปนานหยุดไม่นานนะครับ ประเภทเก๋าเกมจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางต่อยดีพิเศษกับมวยฝีมือนะครับ วันนี้มาเจอกับยอดทองไทยสอสมหมาย ก็ประเภทจังหวะฝีมือเหมือนกันนะครับ เตะขวาต่อยขวา มีตีนซ้ายหน้าแม่นนะครับ วงในมีลัดล่างมีบิดเททิ้งนะครับ คู่นี้แลกกันระหว่างขวากับซ้ายนะครับ ใครนิ่งกว่าชนะ แต่ผมดูว่ามวยฝีมือด้วยกันนะครับ เจ้าชาคริตอพิมลศรีไม่กลัวนะครับ ดูอย่างวันนั้นเขาเจอกับลำน้ำมูลเล็กอ่อนชนะนะครับ เตะด้วยกันเตะซ้ายต่อยซ้ายแลกกันไปแลกกันมาลงเหลี่ยมชาคริต ผมดูว่านะครับวันนี้นะครับยอดทองไทยเป็นมวยฝีมือด้วยกันนะครับ ยืนแลกยืนคุยแบบนี้เข้าทางแข้งของชาคริตนะครับ ถึงหยุดนานก็ตามไม่น่าจะมีผลนะครับ ดูว่าชาคริตยังเก๋ากว่าไวกว่าเจ้ายอดทองไทยนะครับ ดังนั้นมวยวันนี้ผมออกไปที่มวยเก๋านะครับ ออกไปที่ชาคริตอพิมลศรีฟันธง